ช่วงนี้สื่อต่างประเทศ 2-3 วันนี้นี่แหละครับนำเสนอข่าวเรื่องของเจ้าเบบี้ดรากอนครับเพราะว่าเบบี้ดรากอนคือตามตำนานจริงๆแล้วเนี่ยคนจะเชื่อเรื่องของมังกรทั้งโลกตะวันตกตะวันออกนะครับแต่สายพันธุ์ของมันคือมันก็ไม่ใช่มังกรที่แท้จริงเหมือนที่เราเข้าใจแต่
ค่ะ ค่ะ กำลังสงสัยว่าตัวจริงหรือเปล่าค่ะ
เป็นฉายา พ่นไฟไม่ได้นะฮะเป็นฉายาแล้วก็เพิ่งจะ
ค่ะ
มีวางไข่แล้วกระเทาะเปลือกไข่ออกมานะครับกำลังจะแพร่พันธุ์ของเบบี้ดรากอนแล้วคนก็สนใจกันวันนี้เลยมีเรื่องราวของเบบี้ดรากอนมาฝากคุณผู้ชมเป็นตัวนี้นี่แหละครับ
อืมค่ะ
ตัวจะคล้ายๆกับสลาแมนเดอร์อย่างที่เราคุ้นเคยแต่ว่าหัวแล้วก็ส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวเนี่ยก็จะแตกต่างแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้คนเลยตั้งฉายาว่าเบบี้ดรากอนนะครับซึ่งเป็นชื่อท้องถิ่นที่เรียกกันในถ้ำโพสโตชนาทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงลูบลิยานาเมืองหลวงของสโลวีเนียครับซึ่งที่สโลวีเนียเนี่ยเป็นที่ที่มีความเชื่อว่ามีมังกรที่สามารถพ่นไฟได้เหมือนอย่างในการ์ตูนที่เราเห็นอยู่แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคนเวลามาก็อยากจะเข้าไปที่ถ้ำนี้นี่แหละครับไปชมเบบี้ดรากอนเพื่อที่จะดูหน้าดูตาว่าเป็นยังไงมีเหงือกแผ่ออกมาจากต้นคอเพื่อรับออกซิเจนจากน้ำแบบนี้นะครับสีแดงๆอยู่ด้านข้างศีรษะและที่สำคัญมันเป็นนักล่าในระบบนิเวศด้วยนะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าเบบี้ดรากอนตัวหนึ่งอายุยืนถึง100 ปี
ตัวเล็กแค่นี้นะคะ
อยู่นานฮะอายุยืนจริงแล้ววางไข่แต่ละครั้งเนี่ยคือบางทีทศวรรษ1หรือ10
ค่ะ
ปีวางไข่แค่ครั้งอย่างมากก็ไม่เกิน2 ครั้งเท่านั้น
โอ้โหค่ะ
ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยเจอ35 เซนติเมตรก็คือประมาณฟุตหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่ โตเต็มวัยแล้วคาดว่าจะต้องอายุ15 ปีขึ้นไปคือพัฒนาการช้าหน่อยนะครับปกติจะเลื้อยไปตามถ้ำก็จะต้องอาศัยเซ็นเซอร์รับสัมผัสความเคลื่อนไหวของปูของหอยทากเพื่อที่จะไปดูว่ามีอะไรอยู่ข้างๆแล้วก็ไปกินเป็นอาหารนะครับนี่ก็เป็นภาพเบบี้ดรากอนที่ฝากกันเที่ยงนี้แหมทั่วโลกเขาก็ ต่างเอ็นดูความน่ารักของมัน
ค่ะ
ครับ
น่าสนใจนะคะ